สวัสดีทุกคนค่ะ กลับมาพบกับครูชนิชานะคะ ในรายวิชาการงานอาชีพระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็เจอกันเป็นสัปดาห์ที่ 15 ใช่ไหมคะแล้วก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้เดิมนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 ค่ะ เรื่องของการประดิษฐ์บรรจุภัณฑ์จากวัสดุธรรมชาตินะคะ แล้วก็หัวข้อที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ นั่นก็คือบรรจุภัณฑ์จากวัสดุธรรมชาตินั่นเองค่ะ มาเริ่มกันที่มาตรฐานการเรียนรู้ที่ใช้นะคะ ก็เป็นมาตรฐานการเรียนรู้ง1.1 ค่ะ ตัวชี้วัดที่ใช้นะคะ ก็เป็นตัวชี้วัดของม3/1 ถึงม3/3 ค่ะ วันนี้ล่ะค่ะ จุดประสงค์ของการเรียนรู้ในวันนี้นะคะ คือ 1 เด็กๆเนี่ยสามารถที่จะอธิบายลักษณะของบรรจุภัณฑ์จากวัสดุธรรมชาติได้ทุกประเภทเลยนะคะ แล้วก็เราจะลองมากันสำรวจนะคะ ว่าวัสดุธรรมชาติในท้องถิ่นที่สามารถนำมาประดิษฐ์เป็นบรรจุภัณฑ์ได้เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะ แล้วก็เห็นความสำคัญของบรรจุภัณฑ์จากวัสดุธรรมชาตินั่นเองค่ะ เอาละค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มที่ ภาพนี้นะคะ ให้นักเรียนลองสังเกตก่อนว่าระหว่างภาพที่ 1 กับภาพที่ 2 นะคะ ภาพที่ 1 คืออะไร นักเรียนบอกครูได้ไหมคะ ใช่แล้วเก่งมากนะคะ ภาพที่ 1 ก็คือกล่องพลาสติกนั่นเอง แล้วภาพที่ 2 เราเอาอะไรมาใส่ กระดาษทิชชู่ของเราคะนักเรียนลองสังเกตดู แน่นอนค่ะว่าอย่างน้อยเนี่ยเด็กๆต้องตอบได้แน่นะคะ ว่าเป็นไม้ใช่ไหมคะ อันนี้เนี่ยเป็นหวายนะคะ เป็นหวายเอามาสานนะคะ เป็นบรรจุภัณฑ์สำหรับใส่กระดาษทิชชู่นั่นเองค่ะ นักเรียนลองพอจะบอกครูได้ไหมคะว่าระหว่างกล่องพลาสติกกับหวายสานเนี่ย มีอะไรที่แตกต่างกันบ้าง แน่นอนเลยใช่ไหมคะ ความแตกต่างก็คือกล่องพลาสติกเนี่ยผลิตขึ้นมาด้วยกระบวนการทางเคมีนะคะ ในขณะที่หวายสานของเราเนี่ยผลิตขึ้นมาด้วยการนำเอาวัสดุธรรมชาตินะคะ มาประดิษฐ์นั่นเองค่ะ เก่งมาก ไป ลองดูตัวอย่างบรรจุภัณฑ์นะคะ <coughs> บรรจุภัณฑ์อันแรกนะคะ ที่นักเรียนเห็นคือใบตอง สำหรับห่อหุ้มขนมหรือว่าอาหารนะคะ นักเรียนพอจะบอกครูได้ไหมคะว่าขนมอะไรบ้างที่เราใช้ใบตองในการห่อ เก่งมาก ข้าวต้มมัด มีอะไรอีก ขนมใส่ไส้ใช่ไหมคะ หรือว่าอาหารคาวอย่างเช่นห่อหมกเนาะที่เราเห็นมักจะเห็นบ่อยๆนะคะ ลักษณะที่2ค่ะ บรรจุภัณฑ์อันที่2คือถุงผ้านั่นเองนะคะ แบบนี้เนี่ยก็นิยมใส่อาจจะใส่เป็นข้าวนะคะ เป็นของชำร่วยก็ได้เหมือนกันนะคะ ฉลอมอันนี้อาจจะไม่ค่อยคุ้นตาเนาะ เพราะว่าไม่ค่อยมีคนใช้และนะคะ แต่ว่าก็ยังถือว่ามีอยู่นะคะ อย่างเช่นแบบว่าสำหรับเอาฉลอมเนี่ยมาใส่พวกกล้วยกวนนะคะ อย่างอันนี้ก็มาใส่ไข่ไก่นะคะ เป็นของฝากได้นะคะ ตะกร้าใส่ของอันนี้ก็สานนะคะ สานขึ้นมาอาจจะเป็นหญ้าลิเภา เป็นผักตบนะคะ ก็เอามาสานเป็นกระเป๋าได้เหมือนกันนะคะ บรรจุภัณฑ์ที่เป็นกระดาษนะคะ แล้วก็บรรจุภัณฑ์ที่เป็นโลหะค่ะ ทีนี้เราจะมาดูวัสดุที่ใช้นะคะทำบรรจุภัณฑ์จากวัสดุธรรมชาตินะคะ วัสดุธรรมชาตินะคะที่เราเอามาใช้เนี่ยเราแบ่งออกเป็น3ประเภทนะคะประเภทแรกคือวัสดุธรรมชาติประเภทเส้นใหญ่พวกนี้เนี่ยก็จะเป็นพวกกล้วยหวาย กกนะคะพวกผักตบชวาพวกหญ้าต่างๆนะคะพวกเถาวัลย์ก็อย่างที่เห็นในรูปเลยค่ะก็จะเอามาสานอันนี้เขาก็สานเป็นกระเป๋าเป็นตะกร้าใส่ของนะคะประเภทที่2คือวัสดุธรรมชาติที่แปรรูปนะคะเป็นแผ่นแล้วก็เป็นรูปทรงต่างๆพวกนี้เนี่ยมักจะเป็นพวกเยื่อไม้นะคะนำมาแปรรูปเป็นกระดาษนะคะอย่างเช่นไม้ยูคาลิปตัสหรือต้นสานะคะที่เราเห็นก็เอามาทำเป็นถุงกระดาษเป็นกล่องกระดาษนะคะและประเภทที่3ค่ะก็คือวัสดุธรรมชาติประเภทไม้นะคะซึ่งประเภทไม้เนี่ยส่วนใหญ่ก็นิยมนำมาทำบรรจุภัณฑ์เพื่อใช้ในการขนส่งนะคะก็พวกกล่องไม้ลังไม้นะคะแล้วก็มีพวกเครื่องปั้นดินเผาต่างๆนะคะหรือที่เราเห็นในรูปเนี่ยค่ะเป็นประเภทไม้เหมือนกันแต่ว่าเขาเอาไม้มาสานนะคะไม้ไผ่เอามาสานเป็นฉลอมนั่นเองค่ะเป็นตะกร้าเป็นกล่องใส่ของแบบนี้นะคะน่ารักดีเหมือนกัน อ่ะทีนี้ค่ะมาถึงกิจกรรมวันนี้ดีกว่ากิจกรรมของเราง่ายมากๆเลยค่ะคือครูเนี่ย ได้ทำเกมนะคะเปิดแผ่นป้ายขึ้นมาว่าให้นักเรียนทายว่าบรรจุภัณฑ์ที่อยู่หลังแผ่นป้ายเนี้ยค่ะเป็นบรรจุภัณฑ์อะไร แล้วให้นักเรียนลองบอกสิคะว่าเจ้าบรรจุภัณฑ์ที่อยู่หลังแผ่นป้ายนั้นน่ะ เป็นประเภทบรรจุภัณฑ์ที่ใช้วัสดุธรรมชาติอะไรนะคะไม่ยากนะคะเดี๋ยวลองดูไปพร้อมกันนะคะ มาเริ่มกันเลยตั้งสตินะ ไปจ้ะ มีอยู่9แผ่นป้ายด้วยกันนะคะ โอเคเดี๋ยวครูจะ ใช้วิธีการนะคะด้วยการสุ่มละกันสุ่มเลขสำหรับเปิดแผ่นป้ายนะคะแล้วให้นักเรียนลองเดาดูนะคะว่า เจ้า หลังแผ่นป้ายเนี้ยเป็นบรรจุภัณฑ์อะไรนะคะ โอเค1 ถึง 9เท่านั้นนะ1 ถึง 9 1 ถึง 9โอเค เดี๋ยวครูจะเริ่มนะคะด้วยการแรนดอม เลขแรกที่ครูจะเปิดนั่นก็คือ เลข2นะคะเลข2เลข2อ่ะ ครูจะเปิดเลข2นักเรียนพอจะบอกครูได้ไหมคะ ว่า รูปนี้คือรูปอะไรบรรจุภัณฑ์คืออะไร ยากไปหน่อยใช่ไหมยากไปหน่อยให้ครูขอเลขเพิ่มขอเปิดป้ายเพิ่ม ได้ค่ะโอเค เลข6นะคะครูจะเปิดเลข6อ่ะดูซิยังได้อยู่ไหมคำตอบนั้นคืออะไร บรรจุภัณฑ์อันนี้คืออะไรคะ อาจจะยังไม่ได้ใช่ไหม เอาอีกสักป้ายหนึ่งนะ อ่ะได้ <laughs> ทุกคนครูไม่ได้แกล้งนะนี่นะเปิด เลข3โอ้ยได้คำตอบแน่นอนนะคะใช่ไหมใช่ยังใช่แล้วนะคะ โอเค ขอเฉลยนะคะนั่นก็คือ กล่องกระดาษนั่นเองนะคะ นักเรียนลองบอกครูสิคะว่ากล่องกระดาษ หรือลังกระดาษเนี้ย เป็นวัสดุที่เราใช้ ทำบรรจุภัณฑ์จากธรรมชาติประเภทไหน เก่งมากถูกต้องอันนี้ก็คือวัสดุธรรมชาตินะคะที่ผ่านการแปรรูปแล้วนั่นเองโอ้รอดไป มา ข้อที่2ข้อที่2ข้อที่2ครูขอ สุ่มใหม่นะ โอเค ไม่โกงนะไม่ได้โกงนะไม่ได้โกงนะไม่ได้โกงนะ เลข1จ้าโอ้โห รู้ยัง รู้ไหมเนี่ย <laughs> รู้แล้วใช่ไหมคะ ง่ายมาก อ่ะเปิดให้อีกอันหนึ่งเปิดให้อีกอันหนึ่ง เลข7นะเลข7นะ <laughs> ไม่โกงนะคะอันนี้คือไม่ได้โกงนะคะ น่าจะยากไป อ่ะเดี๋ยวครูสุ่มให้อีกอันหนึ่ง เลข5อ่ะเดี๋ยวเปิดเลข4ให้ จะได้ตอบได้ใช่แล้วนะคะเก่งมากอันนี้ก็คือ กล่องไม้นั่นเองนะคะกล่องไม้เป็นวัสดุธรรมชาติประเภท ไม้ใช่แล้วเก่งมากนะคะก็คือกล่องไม้ก็เป็นวัสดุประเภทไม้นั่นแหละค่ะเอาไม้มาทำนั่นเองนะคะมาถึงข้อสุดท้ายนะคะครูขอเปิดเลข8ค่ะ โอ้โห มี1พยางค์ก็ได้3พยางค์ก็ได้ ลองเปิดเลข1นะ ได้ไหมได้ยังเห็นแต่อีเกียใช่ไหม อ่ะลองครูเปิดเลข เลข2ให้แล้วกัน <laughs> เปิดถูกภาพถูกต้องเก่งมากนะคะคำตอบข้อนี้ก็คือถุงกระดาษนั่นเองนะคะถุงกระดาษก็เป็นบรรจุภัณฑ์ประเภทที่ นำมาแปรรูปนะคะนำกระดาษมาแปรนำไม้มาแปรรูปเป็นกระดาษนะคะแล้วก็ผลิตเป็นถุงขึ้นมาเก่งมาก อ่ะทีนี้เราจะลองดูนะคะวัสดุธรรมชาติที่นำมาประดิษฐ์เป็นบรรจุภัณฑ์นะคะก็มาเริ่มกันที่ใบตองนะคะก็ถูกนำมาใช้ในการห่อขนมห่ออาหารนะคะ ใบมะพร้าวนะคะนักเรียนอาจจะเคยเห็นเนาะเขาเอามาสานเป็นตะกร้านะคะ และอันนี้คือใบบัวนะคะนี่ก็มาห่อบ๊ะจ่างหรือว่าห่อข้าวก็ได้นะคะ ไม้ไผ่นะคะก็เอามาสานเป็นตะกร้านะคะ ไม้เบญจพรรณไม้เบญจพรรณเนี่ยอย่างเช่นพวกไม้เต็งไม้แดงนะคะไม้เนื้ออ่อนไม้เนื้อแข็งต่างๆนะคะก็เอามาทำเป็นกล่องนะคะอันนี้ก็อาจจะใส่ผลไม้ก็ได้นะคะ แล้วก็เยื่อไม้ค่ะแล้วก็กระดาษนะคะที่ผ่านการแปรรูปแล้วนะคะอันนี้ก็เอามาใส่ไข่ไก่นะคะเอามาอัดนะคะแล้วก็ทำเป็นรูปทรงขึ้นมาสำหรับใช้ใน การบรรจุสิ่งของต่างๆนั่นเองค่ะ มาถึงการสรุปความคิดรวบยอดของเรานะคะวัสดุที่เราใช้ในการทำบรรจุภัณฑ์จากวัสดุธรรมชาตินะคะเนื่องจากว่าในประเทศของเราเนี่ยมีความหลากหลายของ ชนิดของวัสดุธรรมชาตินะคะเราก็เอามาประดิษฐ์นะคะเป็นบรรจุภัณฑ์ที่เราใช้ห่อหุ้มหรือว่าบรรจุสินค้านะคะแทนการใช้พลาสติกนะคะ แต่นะคะไม่ได้บอกว่าพลาสติกไม่ดีนะคะพลาสติกก็สามารถใช้ได้แต่เราจะต้องใช้ให้คุ้มค่านะคะใช้ให้คุ้มค่าหมายความว่าเราจะต้องมีการ reuse นำกลับมาใช้ซ้ำนะคะมีการนำไปรีไซเคิลที่ถูกวิธีนะคะหรือแม้กระทั่งว่าการกำจัดขยะที่ถูกวิธีนะคะก็จะช่วยทำให้ สิ่งแวดล้อมของเราเนี่ยกลับมาดีขึ้นได้นะคะแต่การใช้บรรจุภัณฑ์หรือว่าวัสดุธรรมชาตินะคะข้อดีก็คือมันสามารถที่จะย่อยสลายเองได้นะคะแล้วก็ถ้าเรานำมาใช้มากเกินไปเนี่ยทรัพยากรก็อาจจะลดลงได้นะคะมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันเนาะ นะคะเราก็ลองเปรียบเทียบแล้วก็ลองเลือกใช้กันดูนะคะแต่สิ่งสำคัญที่สุดนะคะที่ครูจะเน้นย้ำก็คือไม่ว่าบรรจุภัณฑ์จะเป็นอะไรก็ตามนะคะตราบใดที่เราลดการผลิตได้นะคะก็จะมีส่วนช่วยในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมของเราได้มากขึ้นได้เยอะเลยนะคะโอเคสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาของครูแล้วนะคะขอบคุณนักเรียนทุกคนที่เข้ามาเรียนนะคะแล้วก็สามารถที่จะเรียนย้อนหลังได้นะคะในช่อง YouTube ช่องนี้นะคะครูชาอย่าหาทำนะคะแล้วก็ติดต่อเพิ่มเติมนะคะที่ Facebook Teacher ชนิชานะคะ และอีกส่วนหนึ่งที่ต้องขอบคุณนะคะ ก็เนื้อหาในการเรียนนะคะ ทั้งจากอจทนะคะของอักษรนะคะ แล้วก็ของพวนะคะ สถาบันพัฒนาวิชาการนะคะ ก็ขอบคุณนะคะทั้งสองที่เลยนะคะ แล้วก็พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย